เรียกได้ว่าผ่านไปแล้วนะคะกับการประกวดสาวงามทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะกับ MissGrandThailand สองพันยี่สิบสอง นะคะโดยปีนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดนะคะหลังจากที่อิงฟ้าวราหะค่ะตัวแทนจากกรุงเทพมหานครนะคะสามารถคว้ามงกุฎ MissGrandThailand สองพันยี่สิบสอง ไปได้สำเร็จค่ะรวมไปถึงกวาดรางวัลใหญ่ถึงสี่รางวัลนะคะนอกจากรางวัลชนะเลิศแล้วเนี่ยก็ยังมีรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนแล้วก็รางวัลของผู้สนับสนุนอีกสองรางวัลค่ะส่วนรองอันดับหนึ่งนะคะก็หนีไม่พ้นไฮดี้อแมนดาอแมนดาเจนเซ่นค่ะมิสแกรนด์ภูเก็ตนะคะส่วนรองอันดับที่สองค่ะก็คือทีน่าธนาวันวิกนะคะมิสแกรนด์กาฬสินธุ์รองอันดับที่สามค่ะหนูดีออนปริยาเนซ่ามามูดี้มิสแกรนด์อ่างทองค่ะแล้วก็รองอันดับที่สี่นะคะมาริมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อมค่ะมิสแกรนด์แพร่นั่นเองค่ะท่ามกลางหลายคนนะคะก็เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างต่อเนื่องค่ะแต่คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าไม่ทันไรค่ะก็เกิดดราม่าขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยมองว่ามีการล็อกมงค่ะคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่างนะคะบอกว่าอิงฟ้าเนี่ยก็สวยดีนะแต่มันมีคนทำได้ดีกว่าไงไม่ใช่อิงฟ้าไม่สมมงนะถ้าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับไฮดี้หนูดีเนี่ยอิงฟ้า drop กว่าเยอะมากๆทั้งเดินแล้วก็ตอบคำถามในรอบนี้เนี่ยล็อกมงอ่ะหลายๆคนก็มองแบบนี้นะคะบางคนก็บอกว่าตุ๊บค่ะไปอินโดเนี่ยไม่เข้ายี่สิบคือไม่ได้ว่าอิงฟ้าไม่สมมงนะแต่รู้สึกว่าไฮดี้กับหนูดีเนี่ยที่ผ่านมามีอะไรให้ดูให้ว้าวมากกว่าอ่านอกจากนี้ค่ะชาวเน็ตเองเนี่ยก็ได้มีการตั้งข้อกังขานะคะว่าอิงฟ้าพูดภาษาอังกฤษได้หรือไม่ทำให้เป็นที่มาของหลายคนค่ะบอกว่าไปอินโดเนี่ยไม่น่าเข้ารอบ ยี่สิบ คนอย่างแน่นอนนะคะในขณะที่ทางด้านของชาวเน็ตจำนวนมากค่ะต่างก็บอกว่ายังไงเนี่ยผลมันก็ออกมาแล้วเนี่ยให้เกียรติอิงฟ้าด้วยหลายๆคนก็มองแบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมค่ะก็มีการตัดสินออกมาแล้วนะคะก็คงจะต้องยอมรับการตัดสินค่ะรวมไปถึงต้องส่งกำลังใจให้กับเธอนะคะได้ไปคว้ามงมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลต่อไปค่ะและนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม